กราบสวัสดีจ้า FC ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะ วันนี้วันที่ 5 นะคะ เราลงให้คือลาว VIP วันที่ 5 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง0รูด1นะคะ ให้ทุกคนทำการจับมัดกับตัววินนะ ให้หมด เราจะได้เลขเด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 13 19 12 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้นะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP วันที่ 5 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 รูด 2 ทำการจับมัดตัววินให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะให้เป็น 20 29 23 เลข 3 ตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะคะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2ด้วยจ้า ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 6 วิ่ง 8 รูด 2 จับมัดวินให้หมดเลย จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 29 20 24 นะคะ เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้เลยจ้ะ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 2 นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์สตาร์วันที่ 6 ให้วิ่ง 6 รูด 3 นะคะ วินจับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 38 34 37 นะ เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 เด้อ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์ปกติวันที่ 6 ให้วิ่ง 6 รูด 9 ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะให้เป็น 90 91 97 เลข 3 ตัวให้เป็นดังนี้ ฟันวิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 9 นะคะ และทุกคนนะคะ ทุกคนเลขก็จะมีเข้าและมีหลุดนะ ให้ทุกคนทำการตัดสินใจให้ดีก่อนจะเสี่ยงโชค เราลงให้เป็นแนวทางนะคะ แต่ถ้าใครอยากมาบ้านแอดบีก็ทัก ID ไลน์มาได้เลยจ้า ก็ค่ำคืนนี้ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ